วันนี้เราพามาดูที่อู่นายช่างกิจนะครับ เพื่อนผมนี่เองตอนนี้รถเข้าแบบรัวๆนะทุกคนอ่ะวันนี้เดี๋ยวเรามา ดูว่าคันไหนเสียอะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ค่าแรงเนี่ยจะประมาณเท่าไหร่ในการซ่อมแต่ละอย่างนะเพื่อเป็นวิทยาทานกับทุกคนแล้วกันนี่นายช่างกิจสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่กำลังตัดครึ่งเปลี่ยนคลัตช์คันนี้อยู่เลยนะทุกคน คลัตช์หมดใช่ไหมนายช่างคันนี้เป็นรุ่น M70 นี่
ครับ
ดูเลยคนนี้นี่คือคลัตช์หมดนะครับ หมดจริงๆ
หมดไม่เหลือ
เนี่ย อันนี้เป็นคลัตช์ทองแดงนะครับก็คือคลัตช์ติดรถนะ ประมาณนี้เนี่ยมันจะกินไฟวีน มันจะกินพวก วีคลัตช์นี่มันกินเป็นร่องแบบนี้แล้วนะช่างเนาะ
ใช่ครับ หมดถึงชีวิต
ถึงเดวิดเลยเนี่ย
อืม
ชีวิตดิน อีกอย่างหนึ่งก็ซีน
อะไรอ่ะมาดูใกล้ๆทุกคน แล้วข้างในน้ำมันเพรื่อหมดเลยนะครับ เห็นไหมในห้องคลัตช์ที่จริงมันจะแห้ง แต่ตอนนี้น้ำมันอะไรรั่วนะช่างมันรั่วมาจากทางไหนคิดว่า
ซีน ซีนท้ายเข้าอย่างครับ
อ๋อ นี่ ซีนนี้ ซีนข้างในนี้ ซีนท้ายข้อเหวี่ยง
ยิงออกมาเลยครับ
นี่ครับ
ยังไม่แน่ใจนะครับ
ซีลท้ายข้อเหวี่ยงนะ ดูนะ น้ำมันนะครับเพรื่อหมดเลยนะ ปกติอ่ะ มันจะไม่มีน้ำมันเลยนะทุกคนในห้องคลัตช์เนี่ย ถ้าเกิดเป็นแบบนี้คือน้ำรั่ว นี่ครับ ตอนนี้นายช่างกิจรถเยอะแยะเลยนะทุกคน
ไม่ว่าตัวขวา
เห็นไหมพอเรามาทำงานอีกแล้ว
<laughs> ทำไมนักกู้กันเลยเหลาอะไรนะ
ทำไมนักกู้ขึ้นเลยเรา นี่เดี๋ยวพาไปดูมีอีก2คันทุกคนรถไถมีอีก2คันเดี๋ยวพาไปดูหน่อยนะช่าง2คันนู้นอะไรเสียบ้างเห็นว่ามีคันหนึ่งที่เป็นแจ็คพอตเลยคืออะไรนะ
อันนี้ของหมอปอ
เครื่องพัง
เครื่องฟังข้อเวียงชาร์ปลาย
อันนี้
ข้อเวียงอยู่
เป็นอะไรนะรถรุ่น
อะไรนะ
L1
เช็คญี่ปุ่น เช็คญี่ปุ่น
นี่ L1 เช็คญี่ปุ่นนะครับนี่คันนี้อะไรเสีย
ข้อเวียง
ข้อเวียงพัง
ชาร์ปลายเบลิ่งลาย
มันเพราะสาเหตุอะไรที่มันไหล
ไม่รู้
เอา ไอ้ดีดิจัง
เบลิ่งมันหลวมไหมครับมันหลวม
เกี่ยวกับน้ำมันเครื่องแห้งอะไรแบบนี้ไหม
ไม่เกี่ยว บางครั้งมันหลวมชาร์ปมันข้อมันหลวมแล้วบางครั้งเครื่องยนต์มันต้องเกียร์ข้อหา ข้อมันสึกครับ
แล้วหาของได้ไหมรุ่นนี้
แล้ว เนี่ยกำลังหาอยู่ยังหาไม่ได้เลย FC คนไหนหาได้บอกมาข้อเหวี่ยง
นี่รุ่นนี้นะครับรุ่นเนี้ย ร้านไหนมีข้อเหวี่ยงรุ่นนี้ติดต่อเลยนะครับนายช่างกิจกำลังหาข้อเหวี่ยงนะหรือว่าที่ไหนมีอะไรหาได้เลยคันนี้ L1 ไปเดี๋ยวไปดู
เอาคันนี้
ไปสวัสดีครับ
ไปกินกว่าทูกครับ
อะไร
คันนี้ทัวร์มุก
นี่นอกจากรถไถยังมีรถทัวร์ด้วยนะทุกคนนายช่างกิจก็ส้มนะ
เอาคันไหนเอาคันนี้ครับคันนี้
นี่แจ็คพอตคือคันนี้ทุกคนถูกใจมาก
วันก่อนคลัตช์หมดไป แล้วก็หม้อน้ำเอาไม้มันตำ
ไม้ทิ่ม
ไม้ทิ่มเอาไม้ทิ่ม
ไม้แตง
ที่ไม้
เครื่องพังครับคันนี้ทุกคนมาดูใกล้ๆนี่
ไม้มันแทงหม้อน้ำแล้วก็เนี่ยครับ
โอ้มาดูเสื้อสูบข้างในทุกคน
สูบติดไป3ลูก
สูบติดเลย
เนี่ย1 2เห็นไหมเดี๋ยวหมุนให้ดู
เอาหมุน
ครับ
ปึ๊บ
ไปทางนู้น
มาฝั่งนี้ก็ได้ อ่ะ
นั่นไง
โอ
3 เห็นไหม
้ ทำไมเครื่องพังแบบนี้นะจัง ความร้อนขึ้นเหรอ
ความร้อนขึ้นครับ มัน
เริ่มจาก
เริ่มจากไม้มันไปตำหน้าหม้อน้ำก่อนน้ำแห้งใช่
ไม้แทงหม้อน้ำ พอน้ำแห้ง
แล้วก็ ความร้อนขึ้นคนขับยังฝืนทำงานต่อ
เรียบร้อยเลย
แล้วเครื่องมันครับมัน overheat แล้วก็มันเนี่ย สูบ
อันนี้ค่าแรงยกเครื่องอยู่ที่เท่าไหร่นะยังบอกได้ไหม
ยังไม่รู้เลย <laughs> บอกไม่ถูก
เพราะต้องดูของด้วยว่าอะไรมันเสียมั่ง
เพราะมัน ใช่
เครื่องพังเนี่ยดูน้ำด้วยนะคนอันตรายนะครับความร้อนขึ้นนี่อันตรายอย่างแรงเลยนะ หม้อน้ำรั่วน้ำแห้งเนี่ย สุดท้ายแบบเนี้ย เครื่องพัง อ่ะไปดู
มันต้อง
อีกคันนึง ไปยังมีอีกคันนึงตอนนี้คือ ที่อู่นายช่างกิจนี่แบบรถเข้าเยอะมากทุกคนแบบรัวๆเลยนะนอกจากรถไถก็ยังมีรถทัวร์แล้วก็รถกระบะนะรถเครื่องคันนี้ก็รอบเอาไม่ใช่ของนายช่างคันนี้
ไม่ใช่ รถโอเคอยู่
รถเครื่องซ่อมไม่เป็น
คันนี้เป็น L34 ทำอะไรนายช่าง
เปลี่ยนอะไรนะวันก่อนพ่อดัดไอใบมีดอ่ะ รู้สึกว่าใช่เนี่ยดัดใบมีดเนี่ย
อ๋อถอดใบมีดออกไปแล้ว
ถอดใบมีดใช่ถอดใบมีดด้านแล้วก็ เชื่อมเปลี่ยนยอยกากบาทอันเนี้ย
อ๋อเพลากากบาทตรงนี้
ไปเปลี่ยน ครับแล้วก็เปลี่ยนน้ำมัน
เปลี่ยนน้ำมัน UDT
ใช่
ของเหลว
ใช่ของเหลวทั้งหมดใส่กรอง แต่พอเอาไปทำไม่รู้ว่าได้หรือยัง
อ๋อยังไม่ได้เอาพอไปทำอยู่
ใช่ หลายวันแล้ว อันนี้
นี่ครับซ่อมได้หมดเลยทุกคนเนาะค่าแรงนี่เหมือนคันนี้เราเปลี่ยนยอยเอาไปทำนี่มันเท่าไหร่หรือเรายังสรุปไม่ได้
ยังสรุปไม่ได้
เพราะมันต้องดูว่าลงกลึงงอเท่าไหร่ด้วย
เพราะมัน ถ้ามันเชื่อมติดเนี่ยมันเชื่อมติดมาด้วยวันก่อนอ่ะ
โอ้เชื่อมเพลาติดเลย
ใช่
โอ้
สุด
เชื่อมเพลาเลยนะทุกคนนั่นน่ะเป็นรอยเชื่อมอยู่
นี่
มันเข้าไปเชื่อมทำไม พอเชื่อมปั๊บมันไม่ให้ตัว
ใช่
อืม
พอมันไม่ให้ตัวปั๊บ มันสะบัด พอสะบัดเพลาอะไร
เสื้อยอยเสื้อยอยเสียใช่
เสื้อแตกหมดยอยแตกหมด นี่ครับ
ใช่
ไปเดี๋ยวไปดูคันเปลี่ยนคลัตช์ทุกคน ค่าแรงเปลี่ยนคลัตช์เท่าไหร่นะยัง
อยู่ที่ ความยากง่ายครับตั้งแต่4,000นะ4,000ถึง4,500อยู่ที่ความยากง่ายครับ
เหมือนถ้ารถใหญ่ดิ สตาร์ทอยู่เท่าไหร่ค่าแรง4,500
4,500
แต่รถเล็กไม่ถึง เพราะว่ามันทำง่ายกว่า
ครับ ใช่ครับ เพราะอันนี้มันต้องถอดไฟวินมันถอดหมดอ่ะใช่
อ๋อต้องถอดไฟวีนด้วย
ต้องเช็ครอยรั่วหมดอ่ะ
ไปทำงานนะยัง พอเขาชวนเดินนิดนึงโอ้ยเอาแล้วพอได้คุยทุกคนนายยังไม่ทำแล้ว
กินเบียร์ดีกว่าไหม
อูอู กินเบียร์ชวนกินเบียร์แล้ว
<laughs> กินเบียร์ดีกว่าไหม
ไปไปเหลือกเหลือกเจอเบียร์มาไปกันนั้นไป
ไป ปืนมาแล้วเมีย
ปืนมาแล้ว
ปืนมาแล้วดู ไป
นี่ครับทุกคนนายช่างทำได้หมดเลยนะตั้งแต่การเปลี่ยนคลัตช์นะครับหรือว่าซ่อมอุปกรณ์เครื่องตัดหญ้าซ่อมผานนะครับหรือแม้แต่การยกเครื่องที่ผมบอกเลยสุดยอดเกียร์95ผมอะหายเพราะนายช่างกิจผมยกเครดิตให้นายช่างกิจเลยนะนายช่างกิจฝากเบอร์โทรหน่อย เอาเบอร์โทรหน่อยอ๋ออันนี้เสื้อ
อันนี้
CMT ครับ CMT 70 ปีเคียงคู่เกษตรกรไทยสปอนเซอร์หลักของเรา เอาบอกเบอร์โทรหน่อยนายช่าง
061ครับ669 49353ครับ
ออกไปซ่อมนอกสถานที่ไหม
ไม่
ไม่ได้ซ่อมใช่ไหม
ไม่ ใช่ช่วงนี้ไม่ได้ออก
คือถ้าอยากซ่อมเอารถมาที่อู่
เอารถมาที่อู่ดีกว่าง่ายกว่า
พิกัดอยู่ที่ คลองเต็งนะครับอยู่หน้าบ้านผมเลย เนาะ
ไม่รู้มันใครนึกก่อนนะ
บ้านเตือนนั่นแล้วถึงก่อน
อย่าเอือดนะครับผมนะปิดซอยที่
ไอ้ยักษ์ดอนแหล่เหลาเลยนะ
ได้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 
โอเค
อือว่าแน่แน่แน่
สั้นเลยเร่ง
สั้นไม่เด่นไหมบอกเก่าเลยไหมผมถือว่า
นี่ครับก็มาใช้บริการในช่างกิจได้นะครับก็นี่แหละคลัตช์หมดมันเป็นปกติอยู่แล้วของรถนะแต่ว่าเราก็อยู่ที่การปรับตั้งคลัตช์อายุคลัตช์จะยืนยาวหรือเปล่ามันก็อยู่ที่เราปรับตั้งนะครับแล้วก็วิธีการใช้งานแล้วก็เหมือนอีกคันนึงที่เครื่องพังก็คือ น้ำรั่วจากหม้อน้ำแล้วก็ความร้อนขึ้นนะครับความร้อนขึ้นคนขับยังฝืนก็เลยทำให้เครื่องพังนะครับทุกคนวันนี้ก็พามาทัวร์อู่นายช่างกิจนะครับใครสนใจก็เข้ามาใช้บริการได้ฝีมือแบบนี้เลยนะทำงานนะช่างกิจเดี๋ยวผมไปก่อนแล้วผมมาโฆษณาเหลือเรียกเก็บเงินค่าโฆษณาตามหลังนะ
ครับครับ
ได้เลยทุกคนโอเคครับทุกคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
มีผู้ไม้ป่ารอนี่ไปได้นะ
โอ้แต้มว่าลอยก็กันเหรอ
โอ้ยแล้วนี่กินไหม
นี่ไปปลดมายักตัวนี่
มัน
ซื้อออกมาแต้มไม่เปลือน
ได้มาฟรีแล้วมาแต่ไม่เหมือน
โอ้ช่วย